สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะเรามาย้ายรถแมคโครมาลงบ่อนะคะ เพราะว่าจะขุดดินนะคะ ไม่เยอะนะคะ วันนี้จะมาเก็บงานนะคะ ให้เสร็จหน้าฝนนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บงานนะคะ ประมาณ สิบยี่สิบ รถนี่แหละค่ะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็กำลังย้ายรถมาบ่อนะคะ บ่อเราก็อยู่แถวนี้นะคะค่ะ ตรงนี้ก็ใกล้ๆห้วยน้ำเที่ยงเองนะคะบ่อเราก็ตรงนี้นะคะ ก็ด้วยความทุลักทุเลค่ะ ที่จริงมันก็ เลอะนะคะ หน้าฝนมันก็เลอะนะคะ แต่ก็ มาขอความเห็นใจจากเจ้าของที่นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการใช้ดินนะคะ เพื่อจะไปปรับแต่งนะคะ เทคอนกรีตนะคะ เทปรับแต่งพื้นนะคะ ตอนแรกเจ้าของนาก็ไม่อยากให้นะคะ แต่ว่าเอตยาขอร้องนะคะ ก็จะไม่เอาเยอะนะคะ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ รถ แล้วก็จะแต่งปรับทางให้นะคะ ปรับถนนให้นะคะ ค่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะหน้างานเราประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมา ดูว่าตรงไหนนะคะ
มาหากกม่วงเออกกม่วงนี่บ่ต้องลงมาได้กกม่วง ตรงไว้ละ นี่บ่ เสียงไปที่บ่ บ่ตรงไว้เลยตรงไว้ละตรงไว้ละหากกม่วง
หน้างานนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ พามาชมหน้างานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้างานค่ะดำนาแล้วนะคะทางนี้ฝั่งนี้นะคะ ดำนาเสร็จแล้วนะคะ เอ็นยาก็มาขอความกรุณานะคะจากเจ้าของที่นะคะ เพื่อจะขอดินนะคะ ไปถมที่นะคะ เพื่อจะได้ปรับแต่งเท คอนกรีตนะคะ ถนนนะคะ ประมาณเทลานอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จำเป็นต้องใช้นะคะเนาะก็ขอขอบคุณเจ้าของที่มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตากรุณานะคะ ต่อเอ็นยานะคะ ให้ดินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า ระบบทำงานก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อนี่ค่ะเปิดเริ่มเปิดกล้องนะคะ อ่า ค่ะ เราก็จะขุดต้นมะขามนะคะ ไปปลูกไว้ให้คุณน้านะคะ เพราะว่ามาขอดินเขานะคะ ก็ขอความกรุณาเขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เอ็นยานะคะ เอาดินไปถมที่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุปสรรคของเราก็คือฝนนะคะฝนตกนะคะ ค่ะ แต่ว่าเราทำยังไงได้นะคะ รับงานมาแล้วนะคะเนาะก็จะให้มันเสร็จจะเก็บงานวันนี้แหละค่ะ ก็เห็นใจทุกฝ่ายนะคะเนาะถ้าวิ่งถนนมันก็เลอะนะคะ ก็ใช่นะคะ เจ้าของที่ก็พูด แต่ว่าก็เอตยาก็จะซ่อมมันนะคะ ซ่อมให้อยู่นะคะ ก็มันก็จะไม่เหมือนหน้าแล้งนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของที่นะคะ ที่ให้ ขุดดินนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ออกก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ หน้างานวันนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะอันนี้จะไปเอามอเตอร์ไซค์ออกก่อน ค่ะหน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาดิน ค่ะ เอา ค่ะ ประมาณนี้นะคะ งานเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอา ไปเลยบ่ ไปจะไปนั่นฮะ ว่าจะไปน้ำพ่อเอาไปจังไงเนี่ย เอาไปคนนะ ค่ะสำหรับหน้างานวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พอดีเก็บที่นาของพี่เขาก็จะเสร็จพอดีนะคะ เก็บที่นาด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เก็บที่นาให้เสร็จพอดีนะคะ ที่นาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ก็จะเสร็จพอดีเลยนะคะ นี่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะปรับแต่งที่นาให้ดูสวยงามนะคะ ไม่ ที่เรามาขุดดินนะคะ อืมค่ะ ที่เรามาขุดนะคะ เราก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ก็ได้ดินไปถมที่นะคะ อันดับแรกอันดับสองก็เจ้าของที่ก็ได้ที่นาสวยๆเห็นไหมคะ เพราะว่ามันโน่นนะคะ มันสูงนะคะ ก็จะปรับลงนะคะ เราก็ปรับให้ฟรีนะคะ ปรับให้ฟรีนะคะ ขุดให้ฟรีเลยนะคะ ให้เจ้าของที่นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะสวยงามมีน้ำนะคะ เพราะว่าที่มันสูงนะคะ เราก็ต้องปรับลงนะคะ ทำการเกษตรก็ได้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ระบบการทำงานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะ ค่ะ ได้ประโยชน์เจ้าของที่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะปรับที่นาให้มันต่ำลงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ดำนานะคะ นี่ก็ทางนี้ดำแล้วนะคะเนี่ย มันจะได้มีน้ำนะคะ เพราะว่าที่มันสูงนะคะ เราก็ต้องปรับลงนะคะ ค่ะ สำหรับหน้างานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอนตยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของลุงป้านะคะ พี ที สกินนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ สบู่นะคะ สบู่นะคะของคุณลุงเซรั่มนะคะ ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนคุณลุงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อติยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ